สวัสดีครับ พบกับรายการ S.L On Tour นะฮะ ผม BIG NAPAT ตั้งสง่าครับและ
ล็อกกี้นิพนธ์ รจนพรทิพย์ครับ
ครับวันนี้นะฮะเราก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้เรามาทำอะไรกันครับล็อกกี้
วันนี้นะครับก็จะเป็นงานEM อาสานะครับพลิกน้ำเสียสู่น้ำใสนะครับจัดกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับวิทยาเขตกล้วยน้ำไทยครับผม
เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันครับ ด้วย S.L On Tour ตอนนี้นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันครับ ครับผมตอนนี้นะครับข้างหลังของผมเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศของการผลิต EM Ball นั่นเองนะครับผมเท่าที่เราทราบมาเนี่ย EM Ball เนี่ยมีการผลิตทั้งหมด 3 ขั้นตอนด้วยกันมีอะไรบ้างครับล็อกกี้
ก็นะครับก็จะมีการผสมนะครับการปั้นบอลนะครับไปจนถึงการตากนะครับผมซึ่งขั้นตอนแต่ละอย่างนั้นจะก่อนหลังยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปสอบถามกับผู้รู้นะครับว่าแต่ละขั้นตอนนี้เป็นยังไงครับผม
โอเคเดี๋ยวเราจะไปถามผู้รู้กันครับ สวัสดีครับโอเคครับผมเดี๋ยวรบกวนทางนี้ฮะ ก็พวกเรามาจาก S.L On Tour นะครับผมก็อยากจะให้พี่ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับผม
นะเดี๋ยวไม่จะเลิกไงคะ
โอเค
นะคะก็พี่อาจารย์พิชยานะคะดีประเสริฐก็เป็นหัวหน้าอยู่ฝ่ายสวนและตกแต่งสถานที่นะคะวิทยาเขตกล้วยน้ำไทยค่ะ เราเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีไหมคะวัตถุประสงค์ของการทำว่าทำไมเราถึงทำ EM Ball นะคะเหตุเพราะว่าหนึ่งเราเป็นผู้ประสบภัยนะคะพื้นที่ของเราเองเนี่ยที่วิทยาเขตรังสิตเนี่ยถูกน้ำท่วมขังนะคะสองแล้วก็เราก็เป็นสถาบันการศึกษามองว่าเราควรจะเป็นที่พึ่งของชุมชนและสังคมนะคะเราก็เลยคิดโครงการว่าเราจะทำ EM Ball เนี่ยส่วนหนึ่งเราไปใช้ ในพื้นที่ของเราเพราะเราเป็นผู้ประสบภัยนะคะส่วนที่สองเนี่ยเราก็แจกจ่ายให้กับชุมชนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะแล้วก็ชุมชนต่างๆรวมทั้ง นักศึกษาหรือว่าศิษย์เก่าหรือประชาชนโดยทั่วไปในกรณีที่เป็นบ้านพักอาศัยเราก็จะ แจกจ่ายให้เขาแล้วก็แนะนำวิธีการใช้ด้วยเพราะว่า EM Ball เนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันในการใช้นะคะ พี่เล่าถึงวิธีการใช้ก่อนแล้วกันนะคะ วิธีการใช้เนี่ย EM Ball เนี่ยมันเหมาะสำหรับพื้นที่ที่ทำไมมันถึงต้องเป็นลูก เพราะว่าเหมาะในพื้นที่ที่อยู่น้ำลึก พื้นที่ที่เป็นใต้ถุนตามใต้อาคารต่างๆ หรือพื้นที่ตามบ่อตามน้ำขัง ซึ่งเราเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในการที่จะใช้ลักษณะแบบน้ำสอง EM เนี่ยมันจะเข้าไปลึกกว่าน้ำตัวน้ำเองเนี่ยมันจะกินพื้นที่อยู่ที่ประมาณสักครึ่งเมตรนะคะ ระดับน้ำความลึกนะคะ แต่ EM Ball เนี่ยมันเข้าไปได้ลึกกว่า แต่ว่าข้อระมัดระวังในการใช้นิดหนึ่งก็คือว่า EM Ball เนี่ย การใช้เนี่ยต้องมีระยะเวลาความถี่ของการใช้อย่าใช้เยอะนะ เพราะว่า EM Ball นี่ก็คือจุลินทรีย์
ก็
เดี๋ยวลองไปดูด้านใน
เดี๋ยวเราจะไปศึกษาแล้วลองไปดูว่าแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม ชื่ออะไรอีกครั้งหนึ่งครับ
ชื่อวรพลสุวรรณมณีครับชื่อเล่นชื่อเอฟครับผม
โอเคครับหลังจากที่เทปที่แล้วเราเคยเห็นหน้ากันไปแล้วนะฮะแล้วก็คนใหม่ของพวกเรากันในวันนี้นะฮะคือ
ชื่ออภิสิทธิ์ครับชื่อเล่นชื่อชายครับ
ครับผมชายนะฮะ อ่ะเดี๋ยวแนะนำตากล้องเราอีกคนนึง เรายังมาตั้งแต่เทปที่แล้วแล้วแต่เรายังไม่ได้แนะนำเลยครับผมชื่ออะไรครับ
ก็ชื่อมาตูมครับ
ครับผมต้นฟิล์มโซดาฟิล์มนั่นเองนะฮะ เห็นใน Facebook หรือ YouTube อะไรกัน ครับพวกเรานะฮะก็จาก S.L Studio Entertainment นะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมารับหน้าที่ในการ เจาะหาข้อมูลว่า EM Ball เป็นยังไง
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบของเราก็ประกอบด้วยขี้เถ้าแกบที่เห็นอยู่ในกระสอบนี้นะคะดำๆนะคะเขาเรียกขี้เถ้าแกบแล้วก็อีกส่วนหนึ่งด้านนี้ค่ะ ลำละเอียดนะคะ วัตถุดิบที่เป็นส่วนผสมในการทำ EM Ball นะคะ แล้วก็ยังมีตัวน้ำ EM ที่เป็นแกลลอนแกลลอน แล้วก็กากน้ำตาลอีกส่วนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในการผลิต EM Ball ครั้งนี้ค่ะ
ครับผมไอพวกน้ำคืออยู่ด้านนู้นใช่ไหมฮะอยู่ด้านส่วนนั้น โอเคครับ ก็แล้วหลังจากที่เราทำวัตถุดิบเนี่ยเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วใช่ไหมฮะอันนี้สิ่งที่เราต้องทำหลังจากนั้นเนี่ยคืออะไรครับ
ไปผสม เริ่มนำส่วนผสมที่เรามีวัตถุดิบที่เรามีอยู่ไปผสม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีไหม
ให้เข้ากันตามสัดส่วนที่เรากำหนดไว้นะคะค่ะเชิญ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับไปดู
ด้านหน้านี้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของการนำวัตถุดิบทั้งหมดที่มีนะคะ มาเป็นส่วนผสมนะคะ ก็เราก็จะมีขี้เถ้าแกบนะคะ สัดส่วนของการใช้ก็คือขี้เถ้าแกบ5กิโลนะคะลำละเอียด3กิโล น้ำ EM 2 ช้อนโต๊ะนะคะกากน้ำตาล2 ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำ1 ลิตรนะคะวัตถุดิบเราจะมีกิโลในการชั่งตวงเพื่อให้ได้สัดส่วนที่ พอเหมาะนะคะตามที่เราได้ศึกษาข้อมูลมาค่ะ
เราใช้เวลาผสมนานไหมครับตรงนี้
ประมาณสักน่าจะประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีนะคะเพราะว่ามันจะต้องคลุกเคล้าให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะเพื่อสะดวกในการนำไปปั้นต่อ
ครับ ก็พอเราผสมวัตถุดิบตรงนี้เสร็จใช่ไหมฮะ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเอาไปปั้น
ใช่ค่ะส่งไปลำเลียงส่งไปแผนกปั้นนะคะ ผู้บริหารของมหาวิทยาลัย ค่ะอันนี้เป็นผู้บริหารของมหาวิทยาลัยนะคะอย่างที่พี่บอกว่าผู้บริหารก็ให้ความใส่ใจแล้วก็ให้ความร่วมมือในการที่จะร่วมแรงร่วมใจกันในการผลิต EM เพื่อ1อย่างที่บอกฟื้นฟูของเรา2เป็นที่เป็นแจกจ่ายให้กับหน่วยงานต่างๆนะคะ
ครับผม โอเคครับ
ถุงมือพร้อมแล้ว
ถุงมือพร้อมครับ
ทำงานได้แล้วค่ะ
โอเคครับผมป่ะอันนั้นเราจะเริ่มยังไงดีฮะเอาอันนี้มาปั้นก่อน
จริงๆเนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้เราทำเป็นลักษณะของบล็อกนะบล็อกของมันเนี่ยบล็อกของเราเนี่ยถูกคำนวณสัดส่วนให้ได้เท่ากับก้อนของลูกเทนนิสนะคะเวลาเรานั่นเราก็ตักใส่ลงไปนี้ นะคะตักใส่ลงไปแล้วก็กดให้พอดีกับขอบ นะคะ พอดีกับขอบอาจจะนิดหน่อยไม่เป็นไรแล้วถอด นะคะ ก็จะได้ นี้เราก็จับกดเข้าฝ่ามือนะคะ อันนี้ลูกของพี่จะเล็กไปนิดนึงนะคะใส่ไม่เต็มอาจจะต้องขยับอีกนิดนึงนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราลองเอาไอ้ส่วนเนี้ยที่ปั้นมา
ตัดแล้วเนี่ยมันจะพอดีเสมอปาก
ครับผม
นะคะ
แล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยคือเราต้อง มาเอามาปั้นเป็นรูปกลมๆใช่ไหมฮะ
เพราะอย่างที่บอกว่าทรงกลมเป็นทรงที่กระจาย รัศมีได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็เรื่องของการตากการนำไปใช้แล้วก็การปั้นนะคะ ที่เข้าใจว่าลักษณะทรงกลมเนี่ยที่พี่มีคนเขาศึกษาไว้เนี่ยคือการจับแล้วก็การโยนมันพอดีมือเพราะว่าEM Ball เนี่ยเหมาะในพื้นที่แคบพื้นที่ที่เข้าไม่สะดวกด้วยนะคะ
โอเคครับ
นะคะ
โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ มาลองทำกันดูนะครับผมอันนี้คือทรงกระบอกนะครับผม เราจะมาปั้นเป็นรูปกลมๆกันนะฮะ ความจุของมันนะฮะเหมือนเป็นนวดเหมือนเป็นการนวดนะฮะเราจะมาบริหารกัน
กดให้แน่นนิดนึง
กดให้แน่นนะฮะกดลงไปต้องกดลงไป
รูปทรงให้กลมๆนะคะแล้วก็ไปวางในถาดที่เราเตรียมไว้
ครับผม เหมือนปั้นดินน้ำมันอารมณ์แบบปั้นดินน้ำมันนะครับแต่ว่าคือเราอาจจะต้องขึ้นไปลงมา อย่างเงี้ย
ดูผมจะไม่โกงนะ
สงสัยไหมว่าทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้เหตุเพราะว่าเราต้องการให้ลูกเสมอกันนะคะเวลาที่เราไปตาก มันจะได้อยู่ระยะของการใช้เนี่ยสม่ำเสมอเท่ากันแล้วเราก็สามารถเก็บไปใช้ได้เป็นล็อตๆนะคะเราก็เลยไม่อย่างนั้นถ้าไม่มีเบ้าไม่มีบล็อกเนี่ย มันก็จะเล็กบ้างใหญ่บ้าง
โอเคได้มาหนึ่งลูกแล้วครับ
นะคะค่ะแล้วก็เรียงที่ถาดนะคะ ค่ะ
ก็วางไว้
ค่ะเรียงที่ถาดแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาลำเลียงขึ้นไปตากในห้องตากนะคะประมาณ 5-7 วันแล้วก็นำไปใช้นะคะ
แล้วอันนี้คือมันก็คือจุลินทรีย์นะฮะใช่ไหมฮะ
น้ำของจุลินทรีย์ที่ผสมอยู่ไปในนี้ก็อย่างที่บอกว่าพวกดินหรือแกบหรือลำเนี่ยเป็นพาหนะในการที่จะนำเนี่ยลงไปในน้ำลึกนะคะเพราะว่าถ้าเป็นน้ำ EM จริงเนี่ยก็จะกินแค่ประมาณสัก50 เซนนะคะมันก็จะไม่สามารถหยั่งลงไปในใต้บ่อได้เพราะว่าพื้นที่ของการท่วมขังเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอถูกไหมคะ แต่อย่างที่พี่บอกระมัดระวังในการใช้นิดนึงอย่าใช้กับอาคารบ้านเรือนสำนักงานเพราะว่าคนเข้าใจว่าใช้ได้หมดก็ไปโยนทิ้งผลสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาตกค้างให้กับเจ้าของบ้านไม่ว่าจะเป็นระบบท่อข้างในตันสองถ้ายังไม่มีท่อข้างในก็ต้องเป็นปัญหาการทำความสะอาดนะคะถ้าไปเกาะถ้าเปิดว่าส่วนผสมเป็นดินเหนียวก็อาจจะทำให้ลื่นถ้าบ้านนั้นมีคนแก่หรือมีเด็กก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
แล้วไอเนี้ยคือหลักของมันนี่คือว่าเวลาโยนแล้วมันจะไปทำปฏิกิริยากันยังไงอะครับผม
มันจะลงไปแตกตัวในน้ำอะค่ะซึ่งในน้ำก็มี EM อย่างที่บอกไอเนี้ยมันส่วนผสมของ EM ก็จะไปกิน สารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำซึ่งในน้ำเน่าก็จะมีสารอินทรีย์อยู่จำนวนมากนะคะ
โอเคครับผม โอเคครับถือว่าเป็นการปั้นที่ ต้องใช้ความพยายามนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไป <laughs> ทุกคนสามารถมาทำได้ครับกิจกรรมนี้เนี่ยตอนนี้ก็เกิดขึ้นที่ม.กรุงเทพของเราแล้วนะฮะแต่ว่ารวมถึงที่สถานที่อื่นๆที่จะใช้วิธีการต่างๆนะฮะในการ บำบัดน้ำนะฮะคือ EM Ball ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งใช่ไหมครับก็จริงๆมันอาจจะมีหลายทางเลือกแต่ว่าทางเลือกนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ควรมองข้ามเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นการทำที่ มีการรับรองมาแล้วใช่ไหมฮะว่า
การยอมรับแพร่หลายจากหลายๆหน่วยงานนะคะแล้วก็เราเองเราก็ลองทดลองแล้วเราก็เริ่มมั่นใจว่าของเราใช้ได้ผลจริงๆนะคะ
ครับผมประโยชน์ด้านอื่นก็สามารถที่จะกระชับนะครับในเรื่องของ เวลานะครับความสัมพันธ์ของครอบครัวเพื่อนฝูงนะครับ เวลาเรามาทำด้วยกันนะครับ ก็ตรงนี้ใช้เวลา แบบว่าเราไปเรื่อยๆนะครับด้วยบรรยากาศแล้วก็ด้วยจิตใจที่ว่าเราอยากจะช่วยคนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ประโยชน์ตรงนี้นี่ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ช่วยได้หลายทางจริงนะครับ
ตอนนี้นะครับ ก็เรามาอยู่ตรงอีกจุดหนึ่งที่เราจะสาธิตกันนะฮะสาธิตยังไงล็อกกี้
ตรงนี้นะครับก็เป็นถังทดลองนะครับ ระหว่าง ถังที่ไม่ได้ใส่ EM Ball กับ ถังที่ใส่ไปแล้วนะครับ หนึ่งลูกนะครับ นี่คือถังที่ยังไม่ได้ใส่นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันครับมาดูเลยมาดูเลย
มาดูความข้นของน้ำกันนะครับผม
สังเกตด้วยตาเนี่ยถังที่ใส่ไป1ลูกเนี่ยระยะเวลา1วันเนี่ยเริ่มใสขึ้นนะคะ
อ๋อเนี่ยครับดูความใสของปริมาณน้ำครับ ก็คือจะใสขึ้นนั่นเอง
ใสขึ้น ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยระยะเวลามันต้องประมาณ7วันถูกไหมคะเราถึงหย่อนใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่แค่1วันเราก็สามารถเห็นความเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะคะเราก็ต้องดูต่อไปวันที่2ที่3น้ำจะดีขึ้นไหม นะคะแล้วก็ถ้า ชำนาญงานขึ้นดมกลิ่นสักนิดหนึ่งก็ดี <laughs> แต่พี่ยังไม่ได้ดม
ดม ก็มีฝ่ายพิสูจน์ดมกลิ่น
ตอนนี้เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยใสแล้วถูกไหมคะก็แสดงว่าคุณภาพของ EM Ball เนี่ยสามารถใช้งานได้
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปดูกระบวนการวิธีการตากนะครับ ห้องนี้ก็เหมือนกับเป็นห้องเก็บบรรจุภัณฑ์นะครับ เหมือนกับเป็นห้องตากห้องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าใหญ่ขนาดไหนครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงห้องตากแล้วนะคะ ข้อควรระวังนิดนึงของการทำ EM Ball อีกข้อหนึ่งก็คือว่าเมื่อปั้นเป็นลูกแล้วเนี่ยเราต้องตากในที่ร่มสถานที่ถ่ายเทได้สะดวกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยห้ามโดนแดด ด้วยนะคะเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ในลูก EM เราจะตายนะคะมันก็ไม่มีประสิทธิภาพในการที่จะนำไปใช้ข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งในของการทำ EM Ball ก็คือตรงนี้นะคะแล้วก็อันนี้คือเราสังเกตได้ว่าลูกที่มีฝ้านะคะเอาลูกมาดูไหม
ได้ครับอ๋อก็คือว่าลูกสีขาวๆนั่นใช่ไหมฮะ ลูกมีฝ้าคือลูกเนี่ยฮะลูกที่เหมือนกับว่าเริ่มจะสุกงอมแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่ามัน เป็นยังไงปฏิกิริยาเนี่ยมันเป็นยังไงครับอย่างเช่นลูกนี้นั่นเองฮะ
อันนี้ลูกมีฝ้าแล้วนะคะจะเป็นใยขาวๆแสดงว่าพร้อมที่จะไปใช้งานได้แล้วนะคะ
วางได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
โอเค นี่นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้
สามารถนำไปใช้งานได้แล้วนะคะที่อย่างที่บอกว่าถ้า
สุกงอมแล้ว ที่เกิดฝ้า
สามารถนำไปใช้งานได้เนี่ยนอกจากอายุของวันแล้วเนี่ยเราดูได้สังเกตได้จากฝ้าที่ขึ้นรอบลูกนะคะแสดงว่าจุลินทรีย์เติบโตเต็มที่แล้วสามารถนำไปใช้งานได้แต่ว่าเราจะเก็บไว้สักวันสองวันเพื่อให้แห้งสนิทหรือว่าเพื่อสะดวกในการบรรจุก็ได้นะคะ EM เนี่ยควรใช้ให้หมดภายใน3เดือนนะคะระยะการใช้ไม่ควรจะมากกว่านี้เพราะว่าประสิทธิภาพอาจจะลดลง
ก็คือว่าปั้นแล้วก็ต้อง มีรีบใช้หน่อยโอเค
จริงๆว่าควรรีบใช้แล้วล่ะเพราะช่วงนี้มันช่วง
ไป
อุทกภัยถ้าหลังจากนี้น้ำแห้งเนี่ยเราจะไปโยนที่ไหนล่ะบ่อปลาหรือบ่อปลาหรือ เราก็อาจจะไม่มีที่โยนแล้วเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเร่งด่วนนะคะโอเค
ครับผม โอเคครับงั้นเดี๋ยวฝากไว้ให้อาจารย์อันนี้นะฮะก็ต้อง
เดี๋ยวเราจะเอาไปโยนที่หลัง
แน่นอนที่สุดครับก็คือว่า หลังจากที่เราทำการตากแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปคือเราเอาไปใช้ได้เลย
เตรียมบรรจุลงกล่องแล้วก็นำไปใช้
บรรจุใส่กล่องเลยฮะกล่องเป็นกล่องกระดาษกล่องกระดาษ
กระดาษ จะได้สะดวกในการเคลื่อนย้าย
อ๋อ
จะเป็นเข่งก็ได้ ถังก็ได้แล้วแต่ว่าที่เราพอจะมีวัตถุดิบอยู่ได้ก็คือ เป็น ลังกระดาษเพื่อในการขนย้ายแล้วก็ขนส่งไปอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ
ครับผมก็นึกภาพง่ายนะครับว่าบางครั้งเนี่ย อาจจะเหมือนกับขนมปัง
อืม
นะครับผมที่ต้องมีการปั้นมีการกักเก็บ อุณหภูมินะครับแล้วก็มีการบรรจุภัณฑ์นะครับผมแล้วก็มีระยะเวลาในการใช้อยู่ที่3 เดือน ครับผม
ก็ ในภาพรวมเนี่ยเราก็ได้เห็นกัน ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับหวังว่าวันนี้เนี่ยหลายๆท่านอาจจะได้รับรู้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ EM Ball นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับคุณเอฟครับ
ก็วันนี้ก็เห็นน้องๆ เพื่อนๆทุกคนก็ได้มาแบบช่วยแบบทำ EM ใช่ป่ะครับEM มาแบบทำให้แบบ เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็รู้สึกดี ผมอยากจะเชิญให้แบบเพื่อนๆที่แบบกำลังว่างอยู่ทางบ้านอ่ะ ให้แบบช่วยสังคมกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าผมว่าเวลาว่างของเราอาจจะเป็นประโยชน์ของ ผู้ประสบภัยก็ได้ครับ ครับผม
ดีครับเป็นคำคมที่ใช้ได้เวลาว่างของเรานะฮะอาจจะเป็นประโยชน์ ต่อผู้ที่กำลังประสบภัยอยู่
เข้ามาแบบคมๆนะ
<laughs> โอเคครับเชิญครับหมดหน้าที่ท่านละ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับการที่เรามาช่วยกันทำ EM Ball กันนะครับก็สังเกตได้เลยนะครับว่ามีทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับทุกครอบครัวจริงๆแล้วก็ทั้งเพื่อนฝูงด้วยมาช่วยกันทำนะครับการให้การช่วยเหลือนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องอายุเท่าไหร่เพศไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ S.L On Tour นะครับสำหรับการผลิต EM Ball ในวันนี้นะครับก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมกลับไปที่บิ๊กครับ
ครับก็ ทุกคนที่กำลังชมอยู่นะฮะผมขอบอกว่าเทปต่อไปเนี่ยเด็ดแน่นอนครับผม ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ
ผมล็อกกี้นิพนธ์ รจนพรทิพย์ครับ
และผม BIG NAPAT ตั้งสง่าครับผมก็พวกเราทั้งสองคนก็ต้องลาไปก่อน
ใช่ครับผม
โอเคครับเราพบกันใหม่ตอนหน้าที่ไหนนั้นเด็ดแน่นอนครับตอนหน้าห้ามพลาดเลยครับฉะนั้นอย่าลืมที่จะมาเลยครับ
ติดตามเรานะครับในแฟนเพจนะครับใน Facebook ครับผม
Facebook S.L นะครับเพราะว่าท่านจะได้ชมเป็นคนแรกๆเลยทีเดียวนะครับผมมาด้านล่างเลยนะฮะ โอเคครับ ครับผมสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะฮะลาจริงๆแล้วนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ